สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะมาขออนุญาตช่องท็อปนิวของข่าวมีคมนะคะ ก็ขออนุญาตคุณสันติสุขแล้วก็ <laughs> พิธีกรผู้หญิง มายเลิฟเจ ลืมชื่อเลยนะคะ ที่นั่งเล่าข่าวด้วยกันเนาะก็อยากจะช่วย ให้นะคะ คนไทยเราได้รับรู้เนาะข่าวสารให้มันอยู่ในโลกโซเชียลเลยว่าคน นะคะพรรคกลุ่มเหล่านี้ มีแนวทางแบบไหนมาตั้งแต่ต้น แล้วถูกดำเนินคดี อยากจะไปยกเลิกรัฐธรรมนูญด้วยเหตุใด เกี่ยวกับ หลายๆคดีที่พัวพันอยู่นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะคะสำหรับช่องท็อปนิวเนาะ ฟังกันเลยค่ะ
รวมคดีคนของพรรคประชาชนมีคดีดังต่อไปนี้ 1. ไอซ์รักชนก คดีม.112 ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก 6 ปีโดยไม่รอลงอาญา ปัจจุบันไอซ์รักชนกได้รับการประกันตัว และคดีหมิ่นประมาทนายสุชาติชมกลิ่น ปัจจุบันศาลประทับรับฟ้องคดีนี้แล้ว 2. นายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ คดีใบสด43 ปลอม ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก 2 ปีโดยไม่รอลงอาญา ปัจจุบันนายจิรัฏฐ์ได้รับการประกันตัว 3. นางสาวชนทิชาแจ้งเร็ว คดีม.112 ศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุก 2 ปีโดยไม่รอลงอาญา ปัจจุบันนางสาวชนทิชาได้รับการประกันตัว 4. นายบุญฤทธิ์เรารุ่งโรจน์ถูกตำรวจจับกุมคดีค้ายาและฟอกเงินจำนวน 20,000 ล้านบาท ปัจจุบันนายบุญฤทธิ์ได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำเพื่อต่อสู้คดี เพราะว่าศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว 5. นายรัชพงษ์สร้อยสุวรรณถูกตำรวจจับกุมข้อหาเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์และการฟอกเงิน ปัจจุบันนายรัชพงษ์ได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำเพื่อต่อสู้คดี เพราะศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว รวมคดีคนของพรรคประชาชน
แล้วล่าสุด
นี่แหละค่ะทุกคนเนาะทำอะไรผิดไปก็ต้องรับกรรมของตัวเองในการกระทำเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ